คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาว่าศาลอาญาคดีทุจริตได้อนุมัติหมายจับหลวงพ่อแย้มนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดไร่ขิงซึ่งเป็นวัดขนาดใหญ่วัดเก่าแก่เป็นพระอารามหลวงนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่เดินทางไปกราบไหว้สักการะแล้วก็มีการจัดงานเนี่ยบ่อยครั้งระดมเงินเข้าวัดเนี่ยโอ้โหคงไม่ต้องบอกกันนะครับมากมายมหาศาลแต่รายงานข่าวล่าสุดเนี่ยแจ้งว่าเงินของวัดเนี่ยเหลืออยู่แค่เพียงไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับเนื่องจากทางตำรวจกองปราบได้รับการร้องเรียนก็เลยส่งนักสืบไปประจำการอยู่ที่วัดนะครับเป็นระยะเวลาแปดเดือน จนทราบนะครับว่ามีการยักยอกทรัพย์โดยหลวงพ่อแย้มซึ่งเป็นเจ้าวาดนะครับโดยการเอาเงินของวัดเนี่ยออกจากบัญชีวัดมาใส่บัญชีของตนเองเนี่ยหลายครั้งรวมทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยล้านบาทแล้วก็โอนไปให้กับหญิงสาวคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นนายหน้าเว็บพนันเนื่องจากตามรายงานบอกว่าหลวงพ่อนั้นติดการพนันชอบแทงบาคาร่าแบบงอมแงมเลยนะครับถึงขนาดที่เงินไม่พอต้องไปยืมพระเพื่อน เป็นพระชั้นผู้ใหญ่จากวัดอื่นๆนะครับจนเป็นเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นล่าสุดนะครับคือโดนหมายจับนะออกหมายจับเนี่ยเป็นคดีทุจริตนะ เพราะว่าเป็น เจ้าวาดนี่ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะทุจริตประพฤติมิชอบยักยอกเงินวัดข้อหาหนักครับติดคุกหัวโตเลยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าวาดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามกฎหมายแล้วก็เป็นศาลอาญาคดีทุจริตอีกด้วยงานนี้ต้องรอดูแหละครับว่าหลวงพ่อจะสู้อย่างไรเพราะเห็นบอกว่าเตรียมทีมทนายความแล้วก็เอกสารไปพบกับตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อยงานนี้จะสู้หลุดหรือไม่หลุดยังเป็นแค่เพียงผู้ต้องหานะครับรอลุ้นกันต่อไปว่าจะลงเอยแบบไหนและที่สำคัญตอนนี้จะสึกหรือเปล่าคือเดี๋ยวต้องลุ้นนะครับว่าถ้าศาลไม่ให้ประกันเข้าคุกยังไงก็ต้องสึกอยู่แล้วแต่ถ้าได้ประกันตัวออกมาเนี่ยต้องรอลุ้นครับว่าหลวงพ่อจะยอมสึกหรือไม่ครับ